เริ่มแล้วค่ะทุกคนกับงานมหกรรมต้นฝ้ายตลาดแตกงานที่รวบรวมสินค้าครบจบที่เดียวทั้งของกินของใช้สกินแคร์และเครื่องสำอางรวมไปถึง
งาน
art toy บอกได้เลยว่างานนี้สินค้าราคาถูกมากจะซื้อไปใช้เองก็ได้หรือว่าจะซื้อไปขายก็คือลดเลยล่ะนะคะจะจัดตั้งแต่วันที่
ขอ นี้
สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้เลยงานจะมีของถูกอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะทุกคนกันที่โซนแรกอย่างโซนของใช้ในบ้านไม่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่แห้งหรือกระดาษทิชชู่เปียกก็คือราคาทำถึงเกินคุณนะถัดมาเป็นสินค้าที่ทุกบ้านต้องมีกับน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มราคาถูกกว่าห้างอีกอะทุกคนบอกได้เลยว่าโกยได้โกยเลยจ้างานนี้จะเป็นพวกเครื่องสำอางสกินแคร์นะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น
ไป เริ่ม และ คือ ว่า
cushion เซรั่มต่างๆหรือว่าแผ่นมาร์กนี่คือราคาเริ่มต้นสามบาทเองอะทุกคนใครที่เป็นสายกินสาย eat นะคะเขาก็รวบรวมแบรนด์ขนมมาไว้ที่นี่หมดเลยทุกคนจะเป็นเกี๊ยวกรอบถังถังบ๊วยรวมรสทุเรียนทอดหรือว่าเลเนี่ยก็คือมีให้เลือกชาหรือว่าจะเป็นพวกหม่าล่าฟองเต้าหู้เครื่องดื่มต่างๆก็คือมีให้เลือกทุ่มๆเลยอะทุกคนพวกน้ำมันเครื่องปรุงซอสพริกผงชูรสนะคะคือเขายกมาไว้ในงานนี้หมดเลยเนี่ยจะเทศกาลปีใหม่แล้วใครกำลังหาของจับฉลากบอกเลยว่าที่เนี่ยมีพวกตุ๊กตาหมอนผ้าห่มอะไรให้เลือกเยอะมากดีๆเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแถมราคาจับต้องได้แบบนี้ใครจะไม่มาบ้างล่ะและนอกจากนี้นะคะภายในงานยังมีพวกสินค้า
หรือ จะเป็น ตอน เอา อ่ะ
gift shop กระเป๋าเดินทางแล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านด้วยนะทุกคนจะเป็นพวกแก้วน้ำแก้วเก็บความเย็นคือลายลิขสิทธิ์มีให้เลือกเยอะมากน่ารักหลายแบบเลยอะทุกคนเป็นพวกกล่องจุ่ม
หรือว่า จะเป็น
art toy นะเขาก็ยกมาไว้ที่นี่หมดเลยอะคือลดเกินคุณพี่ดีงานเนี้ยคือเขารวบรวมสินค้าราคาถูกไว้เยอะมากแล้วบอกได้เลยว่าใช้คำว่าถูกแล้วก็คำว่าดีได้เปลืองมากเลยอะทุกคนพี่จี้ลืมบอกไปว่าใครที่มางานต้นฝ้ายตลาดแตกนะคะอย่าลืมทำคลิปรีวิวเพราะว่าถ้าใครทำคลิปรีวิวแล้วคลิปแตกนะรับไปเลย
เอา อ๋อและ
หนึ่งหมื่น บาทได้คำเดียวเลยว่าใครที่มางานนี้นะคะมีแต่คุ้มกับคุ้มเท่านั้นจ้าทุกคนงานนี้นะคะจะจัดอยู่ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบทับหนึ่งเข้ามาในซอยห้าร้อยเมตรแล้วมองด้านขวาเลยค่ะจะเจอโกดังเลยนะทุกคนใครอยู่ย่านนี้ต้องรีบพุ่งตัวกันไปด่วนแล้วจ้า
ออก งั้น รถ